ฮ้ยลุงแกเป็นไรวะ นอนหมดสติอยู่ ก็ดีอยู่นะ
เอาช่อง เยี่ยวช่อง โย
เงี้ยเอาอะไรมึงโจ เฮ้ย กินดิ เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะอยู่กับผมนะครับ เบิร์ดเดินป่า ล่าผี นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็วันนี้นะเราเนี่ยมาที่บ้านผีโพงนะครับมาทำอะไรเฟิร์สเกมเหมือนได้แหละว่า
เอามันในช่องพี่เพอ
เอา เอาเอาไก่นะครับมาให้คุณลุงผีโพงนะมี เอฟ ซี นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับเอ่อส่งส่งเงินเนี่ยจำนวนหนึ่งนะ มาให้นะครับคุณลุงผีโพงนะครับเพื่อนำไปซื้อไก่นะผมก็นำไปซื้อไก่ นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยยังไม่ได้ปิดรับบริจาคนะครับพี่ๆนะในวันเด็กนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่ยังอยากจะสนับสนุนนะครับเด็กอ่าเป็นการทุนเอในแบบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนแล้วก็เลี้ยงอาหารกลางวันนะ ตอนนี้นะผมก็ยังรับอยู่นะครับพี่ พี เอฟ ซี เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งเลขบัญชีไว้เนี่ยใต้คลิปนี้นะครับก็ฝากด้วยนะพี่ พี เอฟ ซี นะท่านใดที่อยากจะทำบุญนะครับหนึ่งบาทก็ได้นะครับ แล้วแต่จิตศรัทธาพี่ พี เอฟ ซี เลยนะครับพี่ๆ ก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปยัง
โลมา
บ้านคุณลุงผีโพงกันเพื่อนำไก่เนี่ยไปให้แกได้รับประทานนะครับพี่ พี เอฟ ซี แล้วก็น้องเฟิร์สก็คิดถึงพ่อแล้วด้วย
ในโลมา
นะครับ ผมก็จะพาน้องเฟิร์ส
ไรค่ะ
ไอผมก็จะพาน้องเฟิร์สเนี่ยไปหาพ่อนะแล้วพี่พี เอฟ ซี หลายๆท่านนะถามว่าวันเด็กเนี่ยวันไหนนะวันที่สิบสามนี้นะครับในวันแจกเนี่ยผมจะไลฟ์สดเนี่ยให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชมนะครับพี่พี เอฟ ซี ก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะเดี๋ยวไงเราไปเจอกันที่วันสิบสามนะตอนนี้ก็ยังเปิดรับบริจาคมาเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปมอบให้โรงเรียนนะครับแล้วก็จะนำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับพี่ๆนะก็โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมและน้องเฟิร์สเนี่ยจะเดินทางเข้าไปยัง location กันครับพี่ๆ เอฟ ซี ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกันครับไป ไหนเฟิร์สไก่อยู่ไหนพี่พี เอฟ ซี ได้ดูดิ นี่ เป็นไก่ตลาดนะพี่ เอฟ ซี นี่นะครับ แล้วก็วันนี้นะพี่พี เอฟ ซี มีข่าวดีจะบอกนะครับ มีพี่พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะผมไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะครับอ๋อได้ส่งจักรยานนะค่อนข้างที่จะสวยสวยเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี คันเนี่ยพอดีน้องเฟิร์สขับเลยนะไว้ผมว่างๆเนี่ยผมจะรีวิวให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมนะส่วนใครที่อยากแบบสนับสนุนน้องเฟิร์สเนี่ยก็ส่งของมาให้ได้นะครับพี่พี เอฟ ซี ผมก็จะมอบให้น้องทุกอย่างเลยนะ ก็ ส่งให้ได้นะแล้วผมก็จะพวกสปุงเสื้อผ้าอะไรเนี่ยส่งให้ได้หมดนะครับถ้าอันไหนที่ผมไปแจกได้นะผมก็จะไปแจกให้เด็กที่หมู่บ้าน นะครับพี่ๆ ก็ฝากด้วยนะครับถ้าใครที่มีเสื้อผ้าเก่าๆแล้วดีๆเราไม่ได้ใส่นะส่งมาให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะปักหมุดไว้เหมือนกันนะเฮ้ย อะไรวะ โอ้ยได้กระเป๋าอะ ใครวะ เอฟซีมีคน ไม่รู้ใครเหมือนกัน เฮ้ย เสียงอะไร เฟิร์ส เจอใครไม่รู้พี่ เอฟซีตอนเนี้ย ใครวะไม่ใช่คุณลุงพี่โพงนะ เปิดไฟฉายจะวิ่งเข้ามาหาผมผม ลองนั่งซุ่มดูดิว่าเป็นใคร ขออนุญาตนั่งซุ่มทุกคนก่อนพี่ เอฟ ซีไม่รู้ว่าเป็นใคร นั่งซุ่มดูก่อนเฟิร์ส ปิดไฟก่อน เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครไง ป้องกันตัวเองไว้ก่อน ขออนุญาตซูมดูแป๊บนึงนะพี่ ไม่รู้ว่าเป็นโจรหรือเปล่ามาขโมยของหรือเปล่า อันนี้ผมไม่มั่นใจอะ แต่เมื่อกี้เปิดไฟสว่างผมเดินเข้ามาผมตกใจเลย ตอนนี้ผมกับน้องเฟิร์นเนี่ยก็ได้นั่งซูมดูอยู่ ไม่เจอใครเลยวะ ไว้ให้นั่งสมด้วยแป๊บหนึ่งนะพี่พีเอฟซี แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน จะเอาไก่ไปวางให้คุณลุง ใครไม่รู้อะ จู่ๆเนี่ยเปิดไฟสว่างเหมือนจะเดินเข้ามาหาพวกผม ไม่เจอใครเลยวะเมื่อกี้ใครวะเฟิร์ส นั่นเด้อเชีย เมื่อกี้ผมเจออยู่แบบแบบ โอเคเดี๋ยวขอ ไปเร็วขึ้นนะเพอ ไม่มีใครหรอกมั้งผมตาฝาดหรือเปล่าวะ โยนมีเมื่อโยโยจะพองนะ เคชูดามีลูกยมองกี่เพียง ไป เจชีมาแล้วนะ ไปพี่ ลุงพี่พองครับ ลุงจ้อ กูอองขึ้นอยู่อะ โอ้ย มันเก้าอี้อะไรวะ ฮะ ไปดูฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้ก็ไม่มีใคร แล้วแกอยู่ไหนวะ เนี่ยเพอโอ้อะไรวะก็ เนี่ยคนที่แกทำพิธี แกอยู่ไหนวะ นี่ก็ไม่มี เฮ้ยนู่นไงคว้าเฮ้ยลุงแกเป็นไรวะ นอนหมดสติอยู่คว้าดีอยู่วะ
เดี๋ยวมันเลยอันนี้อันนี้มันเบอร์
เดี๋ยวเอาพ่องละ กูจ่ายอยู่วะ
เพอ เพอ เพอ
ลุงจอลุง เงี้ยทาง
เพอกีตา เพอ
ไปเรียกเลยเฟิร์สแกหมดนอนหมดสติอยู่
เพอ เพอ
เงี้ยท้ายเอาก็
กินได้แล้วกินได้แล้ว
ให้แกมากินไก่ข้างล่าง
นี่เอาช่อง เพื่อพี่เนอะ
มี เอฟ ซี ซื้อมาให้นะ
นี่เดี๋ยวเอาช่อง
มึงโจ้ แกเป็นไรวะเฟิร์ส
จะเพิ่มมือมือจะเพิ่ม
แกเป็นไรวะ โคตรอะไรวะ เฮ้ย มึงโจ้ใจเย็น ลงมาก่อน
เย่เย่เอาช่อง โย โอเดซุย
แกลองมึงโจ้
เย่
วางไว้ให้แกตรงนี้เลยเฟิร์ส ผมจะวางไว้นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ต้องโย เดี๋ยวเอซีเอก็
แกเอาอะไรมึงโจ้
แค่เกิดไม่ใช่หรอ อีโลเยออง ยูไม่ใช่ เลย
อืมอืม
อยู่จะมามาเช่
เฮ้ย ว้า แล้วพอสาวเว้ยมา ลุงแกน่าจะหิวจัด ลุงแกน่าจะหิวจัด โอ้แกมั่มใหญ่เลย มั่มใหญ่เลยวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แกมั่มใหญ่เลย เจอ ดูแกมันกินดิ
นี่
เนมิเซอร์เกดาเนเลยโยโคเพอ เฮ้ย ลุงแกเหมือนจะหันมากินทางนี้นะ ใจเย็นมึงจ้อ เวลาจี้ไปมันจะเรื่องนะมัน ดูแกกินดิ เฮ้ยเฮ้ย โคตรน่ากลัว ใจเย็น แกกินใจเลยฟัน เครื่องในไก่ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูมันกินดิ เฮ้ย โอ้โหเสียงหักกระดูก โอ้โห ใจจะรู้ร่องมือไว้ แกไปแล้วเฟิร์ส
ไอ้เหี้ย
แกน่าจะไปแล้วนะ เอาไก่มาให้แกนะ เนี่ย อือหือ ดูแกกินดิ เอฟ ซี ดูร่องรอยกินนะครับ ผมเห็นแกเดินไปนู่นนะ
เออโอ้ยมอง
มีเครื่องนุ่งเครื่องในอยู่นะเอากี้ไปจี้ๆที่ชัวร์ อือหือดู เอฟ ซี ดูดิ เพื่อนพ้องน้องแกจะกลับมากินดิ ไม่รู้ลุงไปทางไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะ เหมือนลุงแกจะไปแล้วมั้งนะเฟิร์นนะ
เลยเลยอยู่
ไปเราก็ไปละเอามาให้ละ ลุงแกน่าจะ กินแบบอิ่มแล้วมั้งมันก็กลับไปกินด้วยนะครับ นี่นะร่องรอยของการกินนะครับ คือกินเละเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ นี่นะ โอเคครับเดี๋ยวไงเราออกกันดีกว่าเฟิร์ส ไป ไปเจอกันด้านนอกดีกว่าครับพี่พี เอฟ ซี ก็ตอนนี้นะผมเนี่ยได้ออกมายัง หน้า ทางเข้าแล้วนะครับ ก็เราก็เอาไก่มาให้พ่อแกกินอยู่นะเขาก็กินนะเฟิร์นนะกินใหญ่เลยอ่องอ่องเลยนะ
เนี่ย เนี่ย
อ่องเอ๋ยแล้วนะเมื่อคืนนะ
โอลปะ
อืมก็แกก็กินเยอะเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวไงนะผมกับน้องเฟิร์นนะ จะขอตัวเนี่ย เดินทางนะครับกลับบ้านกันก่อนนะครับพี่ เอฟ ซี แล้วก็พรุ่งนี้นะผมว่าจะพาน้องเฟิร์นเนี่ยไปหาหมอเลยนะตาน้องเนี่ยเป็นไรไม่รู้นะครับพี่ เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมตาน้องจะอักเสบไปข้างนึงนะครับพรุ่งนี้ว่าจะพาน้องเนี่ยไปคลินิกสักหน่อยนะครับพี่ เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตนะครับเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพี่ๆก็อย่าลืมนะใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับผมนะครับก็ ยังทันอยู่นะตอนนี้แต่ถ้าเลยวันที่สิบสามแล้วเนี่ยคือไม่ทันแล้วนะครับเลยวันเด็กแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวผมน่าจะทิ้งเลขบัญชีไว้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว เราเนี่ยจะมาสรุปยอดแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเงินที่มอบไปให้โรงเรียนนะครับเดี๋ยวจะให้โรงเรียนเนี่ยประกาศนะครับพี่ เอฟ ซี ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับและต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ